สวัสดีจ้า จุ๋มคนมักหวยมาแล้วจ้า กะสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ FC ที่น่าฮักทุกคน กะกลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางหวยออมสินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาต่อกันอีกงวดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ กะหวยออมสินของวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 เนาะพี่น้อง กะหวยออกวันที่ 2 เนาะค่ะ ออมสินงวดที่แล้วของเฮากะเข้าเน้นวิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะ 9 กับ 0 เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันเฮาให้เน้น 9 กับ 8 เนาะค่ะเนาะ เฮากะมาเบิ่งผลหวยออมสินงวดที่แล้วออกหยังเนาะค่ะ ออมสินงวดที่แล้วออก 349 เนาะพี่น้อง 349 แล้วก็ 70 เนาะค่ะ เน้นวิ่งรูด 9 กับ 8 เนาะค่ะเนาะ มา 9 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ 0 เนาะค่ะ 0 ล่างเนาะค่ะ นี่ มาวิ่งรูดสองตัวเนาะพี่น้อง แล้วก็ตัวเด่นเฮามีหยัง ตัวเด่นเฮาก็มี 9 คือกันนะพี่น้อง มี 9 มี 7 มี 0 มี 70 เนาะ 70 แล้วก็สองตัวเฮามีหยัง สองตัวมีแต่ 95 เนาะค่ะเนาะ อันมันออก 49 เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดวิ่งรูด 9 ก็สิได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ให้เน้น 9 เนาะค่ะ แล้วก็มี 80 30 50 90 เว้นไว้ตัวเดียว 70 เนาะพี่น้อง บ่ได้เอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่มันเข้า 70 เนาะค่ะเนาะ คันเข้ามานี่ 70 ก็สิได้เนาะค่ะเนาะ นี่ 70 ก็ได้ไปเนาะพี่น้อง คันผู้ใดวินเนาะค่ะ แล้วก็สามตัว 349 บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ 477 กับ 830 เนาะค่ะ 930 เนาะพี่น้องเนาะ เกือบเข้าสามตัวเนาะค่ะ แล้วก็เฮาก็มาต่ออีกเลยเนาะพี่น้อง มาต่อของงวดวันที่ 2 พฤษภาคมกันเลยเนาะพี่น้อง โอ้ย เปลี่ยนสมุดเล่มใหม่ เล่มนี้มันเต็มแล้วเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนสมุดเล่มใหม่ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เนาะค่ะ ขกขากขกขากแน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง แนวทางออมสินเนาะค่ะ งวดวันที่ 2 เดือน 5 เนาะพี่น้อง 2 พฤษภาคม 63 เนาะค่ะเนาะ เด่น งวดนี้ของเฮาเด่น ก็จะมีเนาะพี่น้อง มี 6 9 3 แล้วก็ 5 2 7 เนาะค่ะ เด่นวิ่งรูดเนาะค่ะเนาะ มีหกโตเนาะพี่น้อง เด่นวิ่งรูดมื้อนี้มี 5 6 7เนาะค่ะ เฮาก็สิมาวินเอาเลยเนาะพี่น้อง 5เฮาก็สิวินเอาเลยเนาะค่ะเนาะก็จะมี56 59 53แล้วก็5 57เนาะค่ะ57 52เดี๋ยวเราเอาหลัก7ดีกว่าเนาะพี่น้อง6ก็จะมี69 63แล้วก็62 7เนาะก็จะมี76 79 75เนาะค่ะ72เนาะค่ะเนาะแล้วก็73 62 65 26 62ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัวกันเนาะพี่น้อง กัน กัน 58เพราะว่า3กับ8ตัวเดียวกันเนาะค่ะแล้วก็68เนาะค่ะ68 78 78ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่ก็คือตัวกันเนาะพี่น้อง อันนี้มันก็กันของมันอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะก็มี69 79 76เนาะค่ะเนาะ56 59 69 99 66ไปจั่งซั้นเนาะพี่น้อง สามตัวเราก็จะมี5 7 9แล้วก็6 5 9 6 5 9 5 7 6ก็ได้ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับ หลักร้อยของเฮา เดี๋ยวขอเช็คเบิ่งแป๊บนะคะเนาะ 76 75 76 75 73 79 59 56 53 58 โอเค 26 62 46 46 65 1 กับ 6 1 กับ 6 แล้วหลักร้อย 1 กับ 6 เฮาก็สิเอา มันบ่มี 1 สูตรเฮาบ่มี 1 เฮาก็ใส่ไปก็ได้เนาะพี่น้อง หลักร้อยเฮาก็สิมี 159 เนาะพี่น้อง แล้วก็ 659 ไปแล้วเนาะค่ะ ก็ 1 175 675 ก็ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ 175 แล้วก็ 179 179 เนาะค่ะ 79 75 โอเค ต่อมาสิเป็นเด่นวิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะ ให้เน้นรูด เน้น 7 เนาะค่ะเนาะ 7 กับ 6 เด่นเนาะพี่น้อง 7 กับ 6 เด่น ตัวเน้นเลยเนาะพี่น้อง อยากให้เน้น อยากให้เน้น 5 มันก็เด่นเนาะพี่น้อง <laughs> 7 75 เนาะค่ะเนาะ ตัวเน้น 75 เลขบ่หลายตัวเด้อมื้อนี้ 75 แล้วก็ 59 เน้นเนาะค่ะเนาะ 59 75 79 เนาะค่ะ 75 79 73 เนาะค่ะ 6 ก็สิมีประมาณว่า 6 นี่ก็ 65 65 56 จั่งซี้เนาะพี่น้อง 69 เหรอ 69 69 79 ล่ะพี่น้อง 69 79 หรือ 62 ซี้ก็ได้เนาะค่ะ 62 นี่ 62 ก็งามเนาะค่ะ แล้วก็ 96 เนาะค่ะเนาะ มันเด่น 5 6 7 5 เฮาก็เน้น 59 6 เฮาก็เน้น 69 กับ 62 ส่วนหลัก 7 เฮาเน้น 79 75 73 เนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดสิรูดให้รูด 7 เนาะค่ะเนาะ รูด 7 เนาะค่ะ โอเค ไผจะรูด รูด 7 เนาะค่ะเนาะ รูด 7 เลยนะคะเนาะ รูด 7 รูด 7 รวยเนาะค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หลักร้อยของเฮา หลักร้อย 1 กับ 6 เนาะค่ะ 1 กับ 6 นี่ เห็นบ่พี่น้อง ก็ขอให้ปังๆ ละกันเนาะพี่น้องเนาะ กะคลิปของเฮากะ คันผู้ใดมักกะกดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะค่ะเนาะ ผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยอย่างสูงเนาะพี่น้องเนาะ หวยออมสินของเฮากะต่ออีกงวดหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิได้ไปลุยหวยรัฐบาลไทยแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เคอร์ฟิวต่อไปอีกเดือนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เขาก็เลื่อนไปออกเป็นวันที่ 16 พฤษภาคมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว 16 พฤษภาคมเฮามาเจอกันอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เอาหวยออมสินไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ หมานๆ ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า